โอ้ โอ้ยเนี่ย
สวัสดีครับ พี่น้องสุผู้สุคนครับ มาพบกับแม่มะลิครัวบ้านๆอีกเช่นเคยครับมื้อนี้ กับข้าวหลายอย่างหลายแนวครับพี่น้อง
มามาพี่น้อง
โอ้โหอลังการงานสร้าง
มามา
มีหยังแหน่แม่
ใส่กรอกหมู
อื้อหือ
แล้วก็ตำแจ่วปลา
ตำแจ่วปลาใส่บักม่วง
เออไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นแหนม
โอ้โหไข่ตุ๋นแหนม
เห็ดหนึ่ง
เห็นหนึ่งแล้วก็ผักสด
ผักสด
อื้อหือ
กระเฉดมะเขือ มาพี่น้อง
อลังการงานสร้างมันเนี่ย
นี่ แล้วแนวโปรดเฮาก็คือนี่ แจ่ว
ตำแจ่วปลา
ใส่อันนี้พี่น้องใส่พริกสดมันสีสันขาวอยู่แต่ว่ามันเผ็ด
จี๊ดจ๊าดมาแม่ซี้ดซาด คำใหญ่ๆ โอ้โห ผักอลังการ
แล้ววันนี้มากินผักสด มามาแซ่บๆนำกัน
จ้ะ เอ้า บ้านเฮาเขาเจ้ามีบุญผะเหวดบ่แม่
อืม
ทางอำเภอเสลภูมิ เขาเจ้ามีบุญผะเหวด บ่แม่นะ
อืม
ได้ยินข่าวอยู่ แต่บ่ได้ไปบ่
มาท่านท่านนะ
จักบ่ทัน
เดี๋ยวก็ท่านเดี๋ยวบ้านเฮาก็มี บ้านว่าไม่มี
บ้านอ้วนมีบุญผะเหวดป่ะ บ้านอ้วนมีบุญบั้งไฟ
มีอยู่ก็ซับกัน
เรือสู
ซับกัน4 ปีบุญบั้งไฟกับบุญผะเหวด4
จ้ะ
ปี
จ้ะ
อร่อยไหม
อร่อยตาหน่อยถูกใจ ขอ สัก
สูตรไข่เจียว
อืม
แซ่บน้ำพอเนาะ
อือหือ
กินกับข้าวเจ้าก็ได้พี่น้องข้าวเหนียวก็ได้เนาะ
กินข้าวปุ้นบุญผะเหวดฟังเทศน์มหาชาติ แม่นบ่ ร้อยเอ็ด อืมกัดพี่ศพเจ้าของเหรอ
เออ
อืม เจ้าเหรอ
เปล่าอะไร น้ำไม่แน่ๆพอ
อืม
มันอยู่แก่
อืม แบบไหนวะแม่
อืมไข่ตุ๋นแซ่บนี่
แซ่บเขาเรียกว่าแซ่บนะ
อืม ใส่ตุ๋นใส่แหนมเนาะ
อืม
ก็เจ้าหน่อยบอกให้ข่อยทอด
เปรี้ยว
ข่อยขี้คร้านเก็บผ้าล้างบาตร
เลือดออกเลย กัดพี่ศพ
เอ้ย เปล่าอะไร
หายแสบเลย วะเจ็บปากเลย
แซ่บด้วย
อืม แซ่บคือเก่า แซ่บหลายก็เลยกัดพี่ศพเจ้าของจนเลือดแตก
มาพี่น้องกินนำกัน
อื้อหือ รู้จัก เข้ากันมาก กินกับ
นึ่งเห็ด
นึ่งเห็ด นึ่งเห็ดแม่ ใส่หยังเนี่ย กลมกล่อมน่ะ
ใส่
รสดี
รสดี น้ำปลานิดนึง ซ้ำ
สุดยอด
ก็ใส่เกลือ ใส่เกลือมันเค็มนะ
เนี่ย สุดยอดเลยพี่น้อง นึ่งแบบ
ซ่าๆ นะพี่น้อง ซ่าๆ รสดีนิดนึงก็บ่ต้องใส่เกลือ นิดนึง ใส่ ถ้ามีผักตู้ผักหยังก็ถิ่มใส่ แม่มะลิลืมซื้อ
กระถินริมรั้วเนาะ ใส่ด้วย
ไส้กรอก
ไส้กรอกเนี่ย รู้แล้วแม่
หมูอะ
นั่นหมูบ่ เนี่ย
อ้วนเวฟมันก็เลยเป็นสีอย่างเงี้ย อ้วนไม่ได้ทอด
อืม ชอบไงก็ กินกับข้าวสุดยอด
กิน
อืม
คนเฮาก็มีความสุขส่ำนี้เนาะ
อืมจ้ะ
กินข้าวแซ่บนอนหลับเว้ากันนัวหัวม่วน เนาะ
อืม แต่อ้วนท่องคำขวัญ ยโสได้อยู่ เฮ้ย
ได้อยู่นิดเดียว
ท่องไม่ได้เหรอ
อืม
สเตตัสบ้านตัวเองอ่ะ
บ่ จำได้ปะ จำได้แต่ว่าบั้งไฟโก้
อืม
แตงโมหวานแหล่งผลิตภัณฑ์ผ้าขิดอิหยังแหล่งผลิตเออ มีผ้าขิดจำได้ว่า มีบั้งไฟมีแตงโมมีผ้าขิดมีข้าวหอมมะลิคือกัน
เขาเปลี่ยนใหม่แล้วมั้ง
ซุมื้อเปลี่ยนใหม่แล้วมั้ง
นะ เหรอ
ซุมื้อก็สิมีแลนด์มาร์กอันนั้นแล้ว
อืมยัง อืม อืม อย่างร้อยเอ็ดตั้งแต่สมัยเราเรียนอยู่แล้ว คำขวัญนะ
แต่กี้ก็จำได้เด้อ แต่กี้บ่ได้ว่าเจ้าของเก่งแต่จำได้อยู่ครูบอกว่า ผู้ใดอั่น
อืมเปิดพัดลมหน่อยร้อน
ท่องได้สิให้ออกไปหน้าเสาธงไหม ไปท่องหน้าเสาธงไหมเราก็
ไม่แต่ก่อน ต้องท่องได้ว่าบ้านตัวเองมีอะไรนะ
เออ
มันก็คือ เขาเอิ้นว่าอหย่างวะ สตอรี่บ้านเจ้าของมีอหย่างแหน่
เออแบบแนะนำอิหยังซี้นะ
คำขวัญแนะนำนะ ถ้า
ที่ว่าเจ้าเป็นต่างชาติสิไปเที่ยวบ้านข้อยถามว่า
อืม บ่แม่นถ้าเจ้าอยู่ต่างจังหวัดมาเที่ยวบ้านข้อย
อืม
แนะนำแหน่มีท่องเที่ยวหยัง
อืม
ก็อ่านคำขวัญให้เขามึง นั่นแหละ แม่นบ่ล่ะ คล้ายๆว่า แนะนำเนาะแนะนำว่าบ้านเรามีหยัง
เจ้ามาเรียนกรุงเทพเจ้าคือจำได้
หึ
ตั้งแต่ประถมเด้อ
จำได้ ก็เราเป็น ลูกอีสานเนาะ
เก่งมาก
ศัพท์ใส่ไหมากเลยอะ
ไป
เขาเจ้าเอิ้นว่า ศัพท์ ละเอียดปานใดอะ
ฟักฟักบ้านเราเอิ้นฟัก
อืม ศัพท์ใส่ไหมาโลด อืมจำได้คือเก่า บ่เคยลืมกำพืชเจ้าของ บ่เคยลืม วัฒนธรรมบ้านเจ้าของ
ข้อยก็บ่เคยลืมเลย ข้อยกินจั่งใดข้อยก็บ่ลืม ข้อยมาอยู่กรุงเทพข้อยก็กินขัวไข่คือเก่า
อืม
เนาะ
จ้ะ
ปลาแดกคือเก่า
พอเดี๋ยว แซ่บๆวัฒนธรรมบ้านเราเนาะ
อืม ซุมื้อมันทันสมัยเบิดแล้วเนาะแต่แม่นแต่กี้บ่ ยามเมือบ้านแต่ เว้าบ่ถึงพี่น้องเว้าถึงแต่เป็นสาว เนาะ แต่บ่เมียบ้านบ่ได้กินลาบงัวเด้เนาะ
คนขายแรงชนชั้นแรงงานก็คือคนอยู่เบื้องหลังอะนะ ว่าน้อยๆเที่ยเขาเจ้าสิมาเห็น คนอยู่เบื้องหลัง บ่ได้น้อยใจเด้ เนาะ คนอยู่เบื้องหลัง เฮามันขายแรงงานเนาะ เฮาก็อยู่เบื้องหลัง ถ้าเขาเจ้าประสบความสำเร็จ เขาเจ้าก็ออกหน้าหนังสือพิมพ์หน้าหยัง แต่ว่าคนอยู่เบื้องหลังก็คือ
ซุแนวนั่นล่ะ คนอยู่เบื้องหลังคือจั่งก่อสร้างซี้เนาะ เป็นตึกเป็นบ้านเป็นหยัง เขาเจ้า
ถามบ่ ว่าผู้ใดสร้างผู้ใดหยัง แม่นบ่ บ่มี
แม่นบ่ คือคนใช้แรงงาน
จ้ะ
ผู้ใดสร้างอันนี้อันนี้เขาบ่ถามถึงเนาะ
มีคนอยู่เบื้องหลังก็เนาะ คือไปบอกแซ่บมาก
ไปซีเรียสเนาะ
หน้าที่แต่ละคนบ่คือกันเนาะ อุ้ยแม่ อร่อยแม่
อันไหนอร่อยบ้าง
อันนี้ นี่ผ่าน แต่ที่เด็ด แม่
ให้คุณยายหน่อยเว้าไทยเว้าลาวผสมกันเนาะ บางคนมันจะฟังบ่ฮู้เรื่องเนาะ
จ้ะ
ผสมกับแปลนำแน่ เว้าลาวนำแน่ ไทยนำแน่ บ้านพ่อเอิ้นมะเขือหยังนี่
มะเขือหยังวะเฮ้ย โอ้โห เขียวเขียว เขียวพวง มะเขือหยัง เขือลาย
มันคำบ่สุภาพ
ทำแม่
เออ
โอ้โห แซ่บครับพี่น้องมื้อนี้ แซ่บๆ นำกันมื้อนี้
แต่ว่าบ่สุภาพว่ะ
เว้าสุภาพมั่ง เว้าบ่สุภาพมั่งเนาะ แต่ว่าแม่มะลิก็บ่เคยบ่ให้ความสำคัญกับแฟนคลับ ให้ความสำคัญกับแฟนคลับทุกท่านเนาะ แม่ รักทุกคน บ่แม่นว่า อันใดที่แม่เฮ็ดบ่ดีก็ขออภัยไว้นำเนาะ
จ้ะ
เว้าบ่ม่วน เว้ามัน คนเฮามันบ่ถูกใจทุกอย่างหรอกเนาะ นะแม่เนาะ
คือกันกับมือเฮาล่ะพี่น้อง
จ้ะ มือเฮายังยาวบ่เท่ากันเนาะ ฉันใดก็ฉันนั้น แม่นบ่แม่ โอเคครับ ขอบคุณครับทุกท่านที่เข้ามารับชมแม่มะลิครัวบ้านเนาะแม่เนาะ แม่มะลิกินข้าวแซ่บๆ นำกัน บ่
อันนี้อยากกินกับถือว่าแม่มะลิกินเพื่อได้พี่น้องเฮ็ด
จ้ะ
มันแซ่บ
จ้ะ โอเคครับ สวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้า
จ้ะ